ในเซตนี้นะผมผมจัดไฟอยู่หลังฉากนะให้คล้ายๆเป็นพระอาทิตย์ลายไทยยิงย้อนกลับมาจากด้านหลังนะผม ฉากนี้เนี่ยเรามีการโยนสไบด้วยเพื่อให้ได้ภาพสไบที่คมชัดนะผมเลยต้องใช้ splitter เยอะหน่อย ก็คือช่วยได้มากเลยครับผมเพราะว่าเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยนอกจากเรื่องการโฟกัสที่แม่นยำแล้วก็ detect ได้ไวขึ้น แล้วก็เกาะติดที่แม่นยำขึ้นเนี่ยมันยังมีเรื่องของ Dynamic Range เรื่องของเซนเซอร์เรื่องของการดีไซน์กล้องต่างๆ ที่ทำให้เข้ามือแล้วก็ทำให้เราทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผม จัดไฟให้เหมือนเป็นแสงกลางคืนนะผมโดยใช้ไฟ dim light เนี่ยย้อมสีน้ำเงินลงมาที่ตัวฉากนะผม ในส่วนของอุปกรณ์สำหรับมือใหม่นะครับผมให้เราเลือกที่ใช้งานง่ายสะดวก แล้วเราสามารถ enjoy ไปกับมันได้ แล้วเราก็สามารถต่อยอดในอนาคตได้ด้วยนะครับสำหรับมืออาชีพนะครับผมในการเลือกอุปกรณ์เนี่ยเราควรจะเลือกอุปกรณ์ที่มีคุณภาพ มีฟังก์ชันที่ครบถ้วน และสามารถตอบโจทย์การใช้งานของเราให้ได้มากที่สุด ในเซตนี้นะผมผมจะใช้ฟอยล์นะวางไว้ด้านบนเพื่อเลียนแบบกับผิวน้ำนะครับ โดยให้นางแบบเนี่ยเหมือนอยู่ใต้น้ำแล้วก็มองขึ้นไปด้านบนนะ ในการเลือกหาอุปกรณ์นะผมคำแนะนำก็คือให้เราเลือกอุปกรณ์ที่มีความเหมาะสมกับเรามากที่สุดก่อน โดยยึดความต้องการของเราเป็นหลัก เราไม่ควรจะหาอุปกรณ์ที่มีราคาแพงที่สุด ฟังก์ชันครบถ้วนที่สุดเป็นตัวท็อปโดยที่เราไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้าง เมื่อฝีมือของเราพัฒนาขึ้นไปแล้ว อุปกรณ์ของเราที่ใช้อยู่เริ่มไม่ตอบโจทย์ ผมแนะนำให้ค่อยๆ เอาอุปกรณ์ขึ้นไปให้เหมาะกับการทำงานของเราณเวลานั้น ก็ต้องบอกเลยนะว่าตื่นเต้นมากๆสำหรับงาน IMI Show สองพันยี่สิบห้า ก็ต้องบอกเลยว่างานนี้เนี่ยมันเป็นงานที่จัดขึ้นครั้งแรกในไทย แล้วก็ไม่เหมือนงานก่อนๆที่ผ่านมา ใครอยากดูเทคโนโลยีใหม่ๆกับงานจริงๆแบบนี้ก็ไปเจอกันที่งานได้นะครับผมกับงาน IMI Show สองพันยี่สิบห้า นะครับ